สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะวันนี้ป้าวันก็ จะมาให้แนวทาง หลักหน่วยบนนะคะ เพื่อนๆไปลอยกระทงกันเมื่อคืนเป็นไงมั่งคะสนุกหรือเปล่า <laughs> ลอยกระทงกันเสร็จแล้วก็ แวะมาดูมาชมตัวเลขที่บ้านป้าวันนะคะ ค่ะก่อนเราจะไปดูตัวเลขกันก็มาฟังคำเตือนสักนิดนะคะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่า15ปีค่ะ นะคะเดี๋ยวป้าวันก็ขอเทียบสูตรนิดอันนี้ก็จะเป็นสูตรบนทั้งหมดนะคะเนี่ย ก็จะมี7มี9มี1มี2และมี3 1ในนี้ก็อาจจะมี เด่นบน เด่นล่าง1ตัวเด่นบน2ตัวหรือ3ตัว ประมาณนั้นค่ะ นะคะ แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวป้าวันขอดูสูตรแป๊บ วันนี้วันอะไรวันเสาร์ใช่ไหมโอ้เพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังคะวันนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วเนาะ วันเสาร์ 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9เพราะว่ามันต้องเทียบอ่ะเนาะเพราะว่าป้าวัน คือไม่รู้ว่าจะฟันตัวไหนให้เพื่อนๆนะคะว่าตัดสินใจเนี่ย จะอันนี้ตัวไหนให้ว่าตัวไหนมันเด่นตัวไหนไม่เด่นนะคะเมื่อวานนี้ หลักสิบป้าวันเน้นตัวไหนให้แล้วคะอ๋อเมื่อวานนี้หลักสิบเน้น0เนาะ วันนี้คือ ป้าวันก็จะมาลงให้ทั้ง หลักหน่วยบน3ตัวบน2ตัวนะคะวันนี้ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วคลิปหลักหน่วยบนจบแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อไปซื้อก่อนนะคะ ก็ให้รอดู3ตัว2ตัวก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวป้าวันลงให้ ไล่ๆกันไปเลยนะคะให้เพื่อนดูทั้ง3คลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะว่า ตัวเลขตัวไหนอ่ะความเป็นไปได้สูงนะคะ เพราะว่าถ้าดูแต่ หลักหน่วยบนไปซื้อเลยเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะหลุดไหมอ่ะนะคะยังไงก็ดูให้ก็ดูทั้ง3ตัวบน2ตัวบนก่อนนะคะค่อยตัดสินใจนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์อ่ะเนาะยังมีเวลาเยอะเพราะว่าวันนี้ก็ลอตเตอรี่อ่ะจะเข้าหมดละวันที่20นะคะ ที่ป้าวันไม่ลงให้ก่อนเนี่ยเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเนี่ยคือป้าวันยังไม่มั่นใจอะค่ะ พอถ้าว่าป้าวันมั่นใจแล้วเนี่ยป้าวันก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ไปหาซื้อกันแบบ ลงให้ทีเดียวเลยอะค่ะนะคะ2 7 5 8 7เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวนะคะ ซึ่งป้าวันก็ต้องมาเทียบอะนะคะทุกครั้งอ่ะเพราะว่า ถ้าป้าวันตัดสินใจพลาดนิดเดียวเนี่ย ก็จะทำให้เพื่อนๆเสียเงินได้นะคะให้ป้าวัน เทียบสักแป๊บ ซึ่งป้าวันก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆนั้นเสียเงินน่ะเนาะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บเดียวนะคะ วันนี้ใจเย็นๆกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยิ่งวันอาทิตย์นี้ก็จะได้หยุดยาวๆ แล้วก็จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ว่าตัวเลขตัวไหนเนี่ยความเป็นไปได้สูง มันจะมาไหน มันจะมาล่างหรือมันจะมาบน แต่ป้าวันก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะว่า ถ้าตัวเลขป้าวันเน้นให้แล้วเนี่ย ก็คือให้ซื้อไว้ทั้งล่างทั้งบนน่ะนะคะ คือกันน่ะ เพราะว่าตัวเลขบางทีมันก็ โดดบนมั่งลงล่างมั่งอะแล้วแต่เนาะ เพราะป้าวันก็ไม่รู้อะป้าวันก็ทำไปตามสูตรอะนะคะ ว่าเขาจะมาตัวไหนมาตัวไหน แต่ถ้าซื้อแล้วเราไม่กันล่างกันบนก็โอกาสที่ว่าจะโดนกินก็สูงนะคะ นะคะ แป๊บเดียวนะคะ งวดนี้นะเด่นน่าสนใจมาก เพราะว่าเลขสองสูตร บนเฉพาะบนนะคะ สองสูตรของบนเนี่ยป้าวันเทียบแล้วเนี่ย คือมันมาคนละตัวเลย ความเป็นไปได้ไม่รู้ว่าจะวิ่งลงล่างไหม บนวิ่งลงล่าง ล่างวิ่งขึ้นบน ก็ไม่รู้เลขงวดเนี้ย ไม่รู้มันยังไงก็ไม่รู้ ก็ยังไงก็เพื่อนๆซื้อแล้วก็กันล่างกันบนนะคะ เพราะตัวป้าวันเองอ่ะ เวลาซื้อเลขทุกตัวเนี่ยป้าวันก็จะกันล่างกันบนหมด ตัวเลขทุกตัวที่ป้าวันทำออกมาเนี่ย คือป้าวันจะซื้อหมดทุกตัวเลย แต่ถ้าตัวเน้นเนี่ยก็จะซื้อเยอะหน่อย แต่ถ้าตัวที่ว่าไม่ค่อยเน้นเนี่ยป้าวันก็จะซื้อน้อยหน่อย เพราะว่ากันทุนเราอะนะคะ เผื่อบางทีอะตัวที่เราเน้นไปเนี่ยมันดัง แล้วเขาไม่ออกให้เนี่ย มันไปออกตัวที่ว่าตัวกันเนี่ย เราก็ยังไม่ขาดทุนนะคะ ซื้อเลขเราต้องซื้อกันทุนด้วย อย่างน้อยๆ ถึงไม่ได้กำไรเยอะ แต่ก็ได้กำไรนิดหน่อยๆก็ยังดี มันก็ดีกว่าเราขาดทุนน่ะเนาะ ป้าวันพูดเยอะไปไหม ก็ มี คุณอะไรอ่ะ ชื่อวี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 อ่ะ เขาก็คอมเมนต์มาว่าป้าวันอ่ะเนาะ ว่าป้าวันพูดมากว่ะ ซึ่งป้าวันนี้ทำตัวเลขถ้าไม่ให้ป้าวันอธิบายเลยเนี่ย จะเข้าใจกันแบบไหนอะคือป้าก็ไม่เข้าใจอะเนาะแต่ป้าก็แนะนำอะนะคะ คุณทวีถ้าคุณไม่อยากได้ยินเสียงป้า คุณก็ปิดเสียงนะคะ จะได้ไม่ได้ยินเสียงป้านะคะ คือจะไม่ให้ป้าพูดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าป้าออกมาให้แนวทางเนี่ย ถ้าไม่อธิบายเนี่ย ถ้าเหมือนอย่างคุณเนี่ย คุณคำนวณเป็นอยู่แล้ว คุณก็อาจจะรำคาญนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เขายังไม่เป็น หรือว่าคือไม่รู้เลยอะว่าตัวเลขน่ะเขาคำนวณไปทิศทางไหน เขาก็อยากฟังอะค่ะนะคะ ยังไงถ้าคุณไม่อยากฟังเสียงป้า ป้าก็ขอความกรุณาให้คุณปิดเสียงนะคะ ปิดเสียงโทรศัพท์ของคุณนะคะ1 2 3 4 5 6 หนึ่งนี่ โอกาสมันจะมานี่ มันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์เนาะแต่เปอร์เซ็นต์น้อยเหลือเกินหนึ่งเนี่ย แต่เดี๋ยวเราก็กันไว้นะคะหนึ่งเดี๋ยวป้าวันมา เดี๋ยวป้าวันจะมาเน้น2ตัวให้ ก็คือให้กันไว้หน่อย งวดเนี้ยเด่นสุดๆเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่ตัวเนาะ นะคะ โอเค เดี๋ยวป้าวันจะได้ ไอ้นี้ให้ป้าวันจะได้เน้นให้ว่าตัวไหนเนี่ยที่ว่าความเป็นไปได้มันสูงอะนะคะ เดี๋ยวก็จะรำคาญป้าวันอีกหาว่าป้าวันพูดมากอีก <laughs> ปกติป้าวันไม่ใช่คนพูดมากนะคะป้าวันเนี่ยแทบจะไม่พูดเลยแหละ แต่ป้าวันออกมาให้แนวทางอะเนาะถ้าว่าป้าวันไม่อธิบายเนี่ย ซึ่งเพื่อนๆบางคนก็ ทำเลขไม่เป็นเลยอ่ะ เขาก็อยากจะฟังอ่ะนะคะในนี้ป้าวันก็ไม่รู้จะทำยังไง ทำตัวลำบากนะ <laughs> ซึ่งป้าวันก็ได้ทำไปแล้วเนาะเดี๋ยวป้าวันเพียงแต่ว่าตัวเด่นเนี่ยคือป้าวัน ทำได้มาหมดแล้ว แต่ตัวที่ว่าป้าวันจะเน้นให้วิ่งเนี่ย ป้าวัน คือก็ต้องเทียบดูนะคะว่า ป้าวันจะเน้นตัวไหนให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อว่า จะได้ตัดสินใจไม่ผิดเนาะ ก็ต้องคิดให้เยอะๆหน่อยนี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปซื้อก่อนนะคะเดี๋ยวป้าวัน จะลงให้ทั้ง2ตัว3ตัวก็ให้เพื่อนๆเอาไปเทียบกันก่อนนะคะว่าให้พิจารณาดูก่อนว่าตัวเลขตัวไหนที่ว่าความเป็นไปได้สูงนะคะเดี๋ยวป้าวันจะมา เน้นให้ค่ะ ยังไม่ได้บอกเลยจะเน้นละ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นหลักหน่วยบนของป้าวันทั้งหมดนะคะก็จะมี3มี0มี7มี9และมี8นะคะทั้งหมดเนี่ย อาจจะมีทั้ง3ตัว2ตัว บนล่างคืออยู่ในนี้หมดนะคะ ถ้าจะหลุดก็คือก็คงจะหลุด3ตัวก็ประมาณนั้นนะคะแต่ป้าวันคิดว่าคงไม่หลุดนะเพราะว่าทุกงวดเนี่ยเขาจะเข้าอะค่ะนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยเด่นทั้งหมดมี3มี0มี7มี9มี8แล้วนี่ป้าวันก็คัดลงมาที่ว่ามันเด่นแบบสุดๆอะค่ะก็จะมี3มี8และมี0และ7นะคะ อันนี้คือเด่นสุดค่ะ นี่นะคะถ้าใครซื้อเลขเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ย3ตัวเนี้ยซื้อเลขไม่ถูกนะคะเนี่ย5ตัวเนี้ย ซื้อเลขไม่ถูกแน่นอนค่ะ นะคะ ก็จะมี9มี0มี7นี่นะคะคัดลงมาเนี่ย2ตัวเนี่ยเพื่อนชอบตัวไหน แต่ก็ไม่ต้องให้ป้าวันบอกแล้วเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญป้าวันนะคะ เราก็ต้องออกมาพูดมาคุยกันน่ะเนาะคนเราถ้าไม่พูดไม่คุยกันเราจะสนิทกันได้ยังไงอ่ะเนาะการเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราก็ต้องพูดคุยอ่ะเนาะเนี่ยค่ะป้าวันก็เน้นให้อยู่ที่7นะคะ ฟันค่ะฟัน7นะคะถ้าเพื่อนๆเป็นคนถ้าว่าเพื่อนๆสายลูดสายวิ่งก็ บนล่างอ่ะนะคะ ถ้าสายลูดสายวิ่งอ่ะสายเมื่อยสายขยันสายขี้เกียจอะไรไม่รู้นะคะ ส่วนอันนี้ถ้าเพื่อนๆใจร้อนจะไปซื้อก่อนก็ให้กลับด้วยนะคะ กลับด้วยแต่ว่าตามสูตรของป้าวันอ่ะคือเขามาอย่างนี้เหมือนงวดที่แล้วเนี่ยเขามาตรงอะค่ะ แต่งวดนี้ไม่รู้เขาจะกลับไหมเพราะปกติเนี่ยเขาจะไม่มาตรงอะค่ะนะคะเขาก็จะมาตัวกลับนะคะ แต่งวดนี้เขาก็มาอย่างนี้แต่ป้าวันก็แนะนำให้เพื่อนนะคะกลับด้วยนะคะถ้าซื้อก็ซื้อบนล่างไว้แต่ ให้รอดูก่อนนะคะ ให้รอดูให้จบก่อนนะคะว่า ทิศทางของเลขน่ะมันจะไปทางไหนเผื่อมันหลุดเผื่อมันดังอ่ะนะคะเพราะว่าป้าวันก็จะมีตัวกันให้เหมือนงวดก่อนนะคะบนอ่ะซึ่งป้าวันกันให้อ่ะคือก็กัน61หรือ16แล้วไม่รู้ป้าวันจำไม่ได้แล้ว นั่นนะคะจริงๆแล้วมันจะออกอ่ะ71อยู่แล้ว ทีนี้เลขมันดังเกินอ่ะนะคะเขาก็เลยไปออก16 <laughs> นะคะยังไงก็แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวป้าวันจะลงให้หมดเลย คือชุดบนเนี่ยเดี๋ยวป้าวันลงให้หมดเดี๋ยวป้าวันจะลง2ตัว3ตัวให้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเอาเพื่อนๆแคปนะคะ ค่ะใครที่แวะเข้ามาบ้านป้าวันมาเยี่ยมมาเยียนป้าวันแล้วกินน้ำกินท่ากันเสร็จแล้วก็ ถ้าถูกใจหรือชอบแนวทางของป้าวันก็กด Subscribe กดติ้งตองกดกระดิ่ง ให้ป้าวันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีตัวเลขตัวไหนเลขเด่นเลขอะไรก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นะคะว่าตัวเลขตัวไหนเนี่ยมันน่าเป็นไปได้หรือว่ายังไงก็เอามาแบ่งปันเอามาแชร์กันนะคะ ว่าเราก็ช่วยกันคิดอะว่าเลขตัวไหนที่ว่ามันเป็นไปได้ เพราะว่าลำพังป้าวันคิดคนเดียวเนี่ยบางทีก็อาจจะผิดพลาดได้นะคะยังไงเราก็ช่วยๆกันนะเนาะ อย่างน้อยๆถ้าเราถูกเราก็จะได้ถูกยกช่องกันเลยอ่ะซึ่งเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกตัวเลขทุกตัวเนี่ยคือป้าวันก็จะดูหมดอะค่ะนะคะยังไงก็เพื่อนๆคนไหนที่ว่ามีเลขเด่นอยู่แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะเอามาแบ่งปันป้าวันด้วยป้าวันก็จะได้เอามาพิจารณาดูว่า ชนกับป้าวันตัวเลขตัวไหนนะคะ ค่ะคลิปนี้ป้าวันก็คงจะจบแค่นี้ก่อนนะเนาะป้าวันก็ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะมาเยี่ยมป้าวันถึงบ้านนะเนาะป้าวันก็ขอบคุณมากๆนะคะก่อนที่จะลงทุนอะไรก็ใช้วิจารณญาณคิดให้เยอะๆนะคะว่าตัวไหนที่ว่าเราน่าจะลงทุนหรือไม่น่าลงทุนนะคะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวป้าจะมาลง2ตัวให้นะคะ2ตัว3ตัวนะคะ รอสักแป๊บนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมั่งมีสีสุขเนาะ เงินทองอย่าได้ขาดมือ ให้มีกินมีใช้ตลอดชีวิตนะคะค่ะขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่แวะมาเยี่ยมบ้านป้าวันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ